วัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาลอง KFC แกงเขียวหวานกันนะคะ บอกก่อนว่าคือชอบแกงเขียวหวานของ KFC มากตั้งแต่ที่มันเป็นแบบไก่ชิ้นที่ใหญ่ชิ้นเดียวเลยอะคือชอบตั้งแต่ตอนนั้นแล้วในที่สุดเขาก็เอาแกงเขียวหวานกลับมาแล้ว ไปลองกันเลย สั่ง Delivery มาเขาจะให้แยกมานะคะ เป็นข้าวกับไก่อันนี้ แล้วก็น้ำแกงเขียวหวานแบบนี้ เอ้ยจะหกปะอืม อืมกลิ่นแกงเขียวหวานมาเลยอะมาราดกันเลยค่ะ นี่ โอ้ ไม่รู้ว่าราดโดนไหม ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ เรามาลองชิมกันเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้คือจะไม่เหมือนอันแรก อันแรกที่เป็นไก่ชิ้นเดียวชิ้นใหญ่เลยอ่ะจะมีถั่วลันเตาด้วย แล้วก็แบบที่สองเป็นไก่ป๊อปอ่ะจะมีถั่วลันเตา มีแครอท มีข้าวโพดอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่อันใหม่ก็คือจะมาเป็นไก่และแกงเขียวหวานอย่างเดียวเพียวๆเลย ไม่มีผักมา อันดับแรกคือกลิ่นแกงเขียวหวานคือชัดเลยอ่ะ เอานะ อืม รสชาติก็จะมีความเค็มนำแล้วก็หวานตามแบบฉบับของแกงเขียวหวานนะคะ แล้วก็มันจะมีความเผ็ดนิดๆด้วยอะสำหรับสำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดแบบนี้ก็คือจะรู้สึกได้เลยว่ามีความเผ็ด แต่ว่าถ้ามันไม่มีรสชาติเผ็ดมันก็จะไม่อร่อยทุกคนเข้าใจใช่ปะ ดีๆ แต่ว่าเสียดายไม่มีถั่วลันเตามาแบบกรุบๆกรุบๆแล้วอะ สรุปก็คืออร่อยตามแบบของ KFC นะคะ แต่ว่าแค่เสียดายที่ไม่มีผักเหมือนอันเก่าๆแล้วอะถ้ามีผักมันจะสนุกแล้วก็อร่อยกว่านี้นะคะ ไปลองซื้อมาทานกันนะคะ บาย แต่ถ้าเพิ่มน้ำแกงเขียวหวานอีกนิดนึงก็จะดีนะคะ